มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขตำลาวของพ่อเสริฐนะคะ เขาอีกแล้วนะคะ วันที่หกที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เขาสามเจ็ดนะคะ เลขออก เลขออกเก้าสี่ลางนะคะข้างบนออกสี่เจ็ดสามนะคะ เขาตกกลับนะคะนะคะสำหรับงวดนี้วันที่แปดนะคะ วันที่แปดสิงหาคมสองห้าหกแปดพ่อเสริฐก็ใหายมาแล้วใหายทั้งสองตัวทั้งสามตัวทั้งสี่ตัวนะคะ จะเป็นตัวได้จะให้ฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเสริฐนะคะ งวดวันที่ตำลาวงวดวันที่แปดสิงหาคมสองห้าหกแปดนะคะ ผู้ใดอยากทำบุญกับพ่อเสริฐนะคะถามว่าอยากผ่านทางช่องกับผ่านพ่อเสริฐได้นะคะนนทิยาจะให้ ไอ ดี ไลน์กับให้เบอร์โทรเพิ่นนะคะ ติดต่อเพิ่นก็ได้อยากทำบุญกับพ่อเพิ่นนะคะนนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้หรือผ่านทางช่องก็ได้คือกันนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ ไปชมเลขเล่าตำเล่าวันที่แปดน้ำกันเลยค่ะ พ่อหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
พ่อเมื่อตะกี้นนทิยาโอนเงินไปเป็นเงินของ เอฟ ซี นะคะเป็นของคุณอุดมสามร้อยบาท คุณแสงจันทร์สามร้อยคุณจินนานัทสองร้อยห้าสิบเป็นเงินแปดร้อยห้าสิบนนทิยาโอนเข้าบัญชีพ่อแล้วค่ะ
ครับผมได้รับแล้วครับอ่าขอกราบประขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มีน้ำจิตน้ำใจอ่าส่งถึงประเสริฐอ่าขอให้ทุกคนมีมีแต่ความโชคดีมีแต่ความสมหวังให้หมดหนี้หมดสินเร็วๆวัน
สาธุ
เพราะประเสริฐก็มีตั้งแต่แนวทางมาฝากมาตอนพี่น้อง เอฟ ซี อ่า
มื้อนี้มื้อนี้ได้ทำงานบ่พ่อเลิกงานไป
พอครับพอครับไอ้บ่ได้ทำงาน
อ๋อบ่ได้ทำงาน
หลานน้อยกวนซะนี่ก็เลยสิย่างนี้จากหลานน้อย
<laughs> บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
เออเดี๋ยวเสียงเขาไม่ได้กล้อง
ค่ะ
โอเคแต่ตอนตอนนี้พร้อมแล้วนะ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะนนทิยาตั้งกล้องแล้วค่ะ
อ่าพร้อมแล้วก็เอ่อก่อนอื่นก็อ่ากราบขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี อ่าบ่ว่าจะอยู่ในกลุ่มไลน์หรือว่าจะอยู่อ่าทางช่องนนทยาพารวยก็ดีอ่าประเสริฐขอกราบขอบพระคุณที่มีน้ำจิตน้ำใจอ่าส่งถึงประเสริฐให้ทุกผู้ทุกคนมีแต่ความประสบความสำเร็จคิดที่ในไก่สมคุ้มมุ่งมั่นปรารถนาให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยกันแนวทางก็รู้สึกว่าจะจะบ่หลุดดอกวันวันศุกร์ก็บ่หลุดดอกคิดว่าบ่หลุดอ่าเอาเอาเอาสายวิ่งสายหลุดก่อนนะ
ค่ะ วิ่ง
อ่าวิ่งเด่นสอง
วิ่งเด่นสอง
รูดศูนย์
รูดศูนย์
อ่า ชุดจับคู่
เอ่อวิ่งรูดนี่บนรางมันบ่พอ
แม่นบนล่างครับบนล่างบนล่างเขาบ่แยกหรอกแยกแยกแล้ว เอฟ ซี กับว่า ไม่ไม่ได้ไปบนไปล่างที่เก่าอยากที่เก่าเพิ่นสิบ่ถือ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
ให้เพิ่นถือกันทุกคนทุกคน อ่าจับคู่
ค่ะ
สี่แปด
สี่แปด
ห้าแปด
ห้าแปด
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
หกสอง
หกสอง
ห้าสอง
ห้าสอง
สามศูนย์
สามศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
หกศูนย์
หกศูนย์
แล้วก็สามสาม
สามสาม
อ่าตัวเน้น ตัวเน้นเน้นไปอยู่ที่สามศูนย์กับหกสองเด้อ
เน้นหกสองแล้วก็สามศูนย์
อ่าเน้นเน้นสุดๆคือสามศูนย์กับหกสอง อ่าชุดสามตัว
สามตัว
ชุดสามตัวแปดหกสอง
แปดหกสอง
เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดห้าสอง
เจ็ดห้าสอง
เน้นยุเน้นอยู่ที่แปดหกสองกับเจ็ดสามศูนย์
เน้นแปดหกสองกับเจ็ดสามศูนย์
อ่าฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี วัดดวงชุดสามตัวห้าสองสามศูนย์
สามตัวหรือสี่ตัวพ่อ
สี่ตัวสี่ตัว
ห้าสองสามศูนย์
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี มันไปวัดดวงแต่เจ้ามันมาก็นั่นอ่าพี่น้อง เอฟ ซี อีสานใต้ที่อยู่ในกลุ่มไล่เมื่อคืนนี้เขาเจ้าได้สองเด้งนะเขาเจ้าได้ได้ล่างน้ำได้เลขหกตัวน้ำเขาสิบห้าตรงๆ ชาวอีสานใต้เขาเจ้าได้กันขึ้นนี่
พ่อเลขเลขสี่ตัวมีชุดเดียวมันปะคะ
อ่าที่ตัวมีชุดเดียวมีชุดเดียว ตัวตัวหกตัวหกสองเนี่ยมันมันมันเป็นหกสองห้าศูนย์แต่พอเสิร์ชพอเสิร์ชฟันธงที่สามศูนย์ก็ต้องเอาสามศูนย์ไปให้เอเอฟซี ซีซีตัวน่ะมันมีอยู่สองชุดแต่พอเสิร์ชให้ให้ให้โลกไปชุดเดียว
อะ
เพราะชุดหนึ่งมันเป็นหกสองห้าศูนย์
อ๋อหกสองห้าศูนย์
อ่าแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเจ้าขึ้นเรียนห้าสองสามศูนย์
หกสองสามศูนย์ชุดกัน
อ่างวดนี้ ถ้าหากว่า พ่อเสริฐมีความมั่นใจว่า ถ้าผู้ใดหนีศูนย์คือว่าสิสิกินยากอยู่
ค่ะ เดี๋ยวพ่อหนูหนูทวนจักหน้อยนะ
อ่าทวนทวน
แนวทางของพ่อประเสริฐเอ่อเบอร์ไลน์นี่จะเป็น add ไลน์พ่อประเสริฐ สี่สองแปดเก้า add ไลน์เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งเก้าสองหนึ่งสี่สามศูนย์เก้าตรงกันบ่ค่ะ
ครับผมครับถูกครับถูกถูก
สำหรับแนวทางตำล่าวันที่แปดสิงหาคมสองห้าหกแปดวิ่งเด่นสองรูดศูนย์บนล่าง จับคู่เลข
ครับผม
เลขสองตัวจะมีสี่แปดห้าแปดหนึ่งสามหกสอง ห้าสองสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ หกศูนย์สามสามเน้นที่หกสองกับสามศูนย์ทั้งหมดทั้งมวลอีก
ครับครับถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
กลับด้วย เลขสามตัวจะมี แปดหกสองเจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดห้าสองเน้นที่แปดหกสองกับเจ็ดสามศูนย์สำหรับเลขสี่ตัวชุดเน้นจะเป็นห้าสองสามศูนย์ชุดกันจะเป็นหกสองสามศูนย์ตรงกันบ่คะพ่อ
หกสองห้าศูนย์นะ
นะคะหกสองห้าศูนย์
หกสองหกสองห้าศูนย์
ชุดกันเป็นหกสองห้าศูนย์
ครับครับครับหกสองห้าศูนย์
ชุดเน้นนี่เป็นห้าสองสามศูนย์มันปะค่ะ
ครับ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 
ชุดกันสี่ตัวหกสองห้าศูนย์ชุดเน้นห้าสองสามศูนย์นนทิยาวงให้แล้ว
ครับผม กา ให้พี่น้องจัดอ่าจัดแบบ อ่าตัวหนักๆก็คือนะผู้ประเสริฐเร่งไปอยู่ที่ อ่าเจ็ดสามศูนย์กับแปดหกสองแล้วเด้อ นี่คิดว่ามันน่าต้นเลขตัวนี้น่าจะจะจะสวยน่าจะลงทุนได้ แต่ การที่ไปว่าไปหางเดียวมันกับมันกันเนี่ยมันพลาดให้พี่น้อง เอฟ ซี กับวงกลมให้คิดหลายหางเนี่ย พอบางคนกับ กันหันเข้าให้หน่อยตัวคนกับไปเล่นนักประเทศมันบ่เข้ามันก็เสียเงินเสียทอง ก็คือเล่นหลายๆตัวแต่มีตัวนักเอา ให้มีตัวนักเอาก็สิได้นำกันทุกผู้ทุกคน เมื่อคืนนี้พ่อเสือก็บอกว่า อ่าเน้นให้แค่สี่หางก็คืออ่า แต่จำว่าผิดกันมันสามห้าสี่ห้า แปดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดเนาะ ไปที่แล้ว
ค่ะ
อาฝาก สุภาษิตประจำใจให้พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนให้เพื่อน ได้ เฮงๆปาน้ำกัน ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่งผมจะไม่พูด ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่งผมจะไม่พิสูจน์ให้ใครเห็น ถ้าผมไม่รู้แท้จะไม่โพสต์ไม่แชร์ไม่ใช่เรื่องที่จำเป็น ที่ให้เห็นเป็นเรื่องบุญหนุนเรื่องทาน ความในใจแล้วแต่ใครเขาจะเชื่อ ผมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นกุศล อีกไม่นาน เอฟ ซี ทุกท่านจะหายจน ถ้าทุกคนติดตามพ่อเสริฐ พรหมลิขิต วี ไอ พี หรือว่าจะเป็นทางด้าน นนทยาพารวยเอาให้พี่น้อง
ค่ะสาธุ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 ค่ะ
เอฟ ซีโศกหมานลำด้วยลำด้วย สาธุสาธุสาธุ
ค่ะขอบคุณพ่อหลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อเสริฐนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเสริฐนะคะสุดยอดอีหลีนะคะเพิ่นก็เป็นสายบุญนะคะสายบุญจริงๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณานะคะเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางนะคะแนวทางตำเล่าตอนเย็นๆวันที่แปดนะคะพอแล้วจะปล่อยก้อนมือหนึ่งนะคะปล่อยก้อนไข่นะคะนะคะสรุปว่านนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะมันจะมีทั้งเบอร์ไลน์ของเพิ่นนะคะมีทั้งเบอร์โทรศัพท์มีทั้ง add ไลน์ได้นะคะแต่ว่าแนวทางที่สำคัญนะคะเพิ่นก็ให้ทางช่องปล่อยก่อนคือเก่านะคะเพิ่นจะให้นนทิยาปล่อยก่อน สองสาม ชั่วโมงพอแล้วจึงจะปล่อยทางไลน์นะคะตามกติกาจะเป็นแบบนั้นนะคะเพื่อผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับพ่อเสริฐนะคะสามารถติดต่อทางไลน์ได้ทางเบอร์โทรได้นะคะโทรเอาเบอร์โทรเบอร์เบอร์บัญชีนำเพิ่นก็ได้นะคะหรือถ้าบ่สะดวกผ่านทางช่องเฮาก็ได้นะคะนนทิยาก็พร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้นะคะนะคะอธิบายอีกรอบนะคะแนวทางของพ่อเสริฐตำลาวนะคะเบอร์เบอร์ไลน์นะคะไลน์เพิ่นจะจะเป็นพ่อเสริฐสี่สองแปดเก้านะคะ add ไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์สี่สองแปดเก้าพ่อเสริฐนะคะเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่ง เก้าสองหนึ่ง สี่สามศูนย์เก้านะคะเบอร์โทรนะคะตามเล่าวันที่แปดสิงหาคมสองห้าหกแปดปิ้งเด่นสองรูดศูนย์บนล่างนะคะจับคู่ให้แปดสี่เอ่อสี่แปดนะคะสี่แปดห้าแปดหนึ่งสามหกสองห้าสองสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์สามสามนะคะเลขสองตัวเน้นสามศูนย์กับหกสองนะคะเลขสามตัวก็จะมีแปดหกสองเจ็ดสามศูนย์นะคะเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดห้าสองนะคะเน้นที่เจ็ดสามศูนย์กับแปดห้าแปดหกสองนะคะสำหรับเลขสามตัวเลขสี่ตัวเลขสี่ตัวจะมีหกสองเออว่าผิดขอโทษค่ะห้าสองสามศูนย์นี่คือตัวเน้นนะคะห้าสองสามศูนย์เป็นตัวเน้นชุดกันก็จะเป็นหกสองห้าศูนย์นะคะเป็นชุดกันนะคะเลขสี่ตัวนะคะชุดเน้นห้าสองสามศูนย์ชุดกันหกสองห้าศูนย์นะคะจะมีชุดเน้นชุดกันนะคะเลขสี่ตัวเพราะมันจริงพอแล้วหายนนทิยาลงแค่ชุดเน้นนะคะนนทิยาก็เลยเขียนเป็นตัวน้อยๆลงหายว่าชุดกันเป็นหกสองห้าศูนย์นะคะเลขสามตัวจะเน้นอยู่ที่แปดหกสองเจ็ดสามศูนย์นะคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทาง ตำลาวของพ่อเสริฐนะคะงวดวันที่สิบงวดวันที่ แปด สิงหาคม สองห้าหกแปด นะคะ ค่ะนนทิยากับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีในทางของพ่อเสริฐนะคะ